ทารกมีภาวะขาโก่งให้คุณแม่ดูแลแบบนี้ค่ะสำหรับภาวะขาโก่งในทารกนะคะ เกิดได้โดยธรรมชาติและเกิดได้ทั้งแบบผิดปกติค่ะพูดง่ายๆก็คือขาโก่งมีทั้งแบบธรรมชาติแล้วก็แบบที่ผิดปกติ ในช่วงแรกเกิดนะคะ เด็กส่วนมากเลยนะคะ จะมีลักษณะขาโก่งเพราะว่าเขาคุ้นชินกับท่าที่อยู่ในท้องของคุณแม่ค่ะ จะทำให้เกิดมาในช่วงแรกมีอาการขาโก่งให้คุณแม่สังเกตให้ดีนะคะ ถ้าอาการขาโก่งเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อเด็กดีขึ้น ถือว่าเป็นขาโก่งธรรมชาติค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เด็กอายุ หนึ่งถึงสอง ปีไปแล้วนะคะ มีอาการขายังโก่งอยู่ อันนี้ให้คุณแม่พบคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะตรวจดูว่าลูกของเราจะขาโก่งไหม ซึ่งการขาโก่งผิดปกตินะคุณแม่ก็สามารถตรวจสอบเองได้ที่บ้านนะคะ โดยที่คุณแม่ให้ลูกนะคะ นอนเหยียดขาทั้งสองข้างตรงๆนะคะ ทั้งสองข้างตรงๆเลย แล้วก็ให้หัวเข่าของลูกนะคะ ยื่นมาข้างหน้า แล้วคุณแม่ลองสังเกตดูนะคะ ว่ามีขาด้านใดด้านหนึ่งโก่งออกไปไหม ถ้าสังเกตแล้วนะคะ ว่ามีขาด้านใดด้านหนึ่งโก่งออกไป หรือคุณแม่อาจจะใช้ไม้บรรทัดวัดดูก็ได้ค่ะ ถ้าวัดนะคะที่กระดูกนะคะ ใต้หัวเข่าลงมาเนี่ยค่ะ อ่า ดูว่ากระดูกนั้นนะคะ มันห่างกันเกิน แปด เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ ใต้หัวเข่านะคะ ห่างกันเกิน แปด เซนติเมตรขึ้นไป ให้คุณแม่สงสัยว่าลูกของเราอาจจะขาโก่งผิดธรรมชาตินะ ซึ่งควรที่จะพบคุณหมอ ถ้าเด็กอายุประมาณ สอง ปีไปแล้วนะคะ เดินขาโก่งขาไม่ตรง ขาโก่งทั้งสองข้างหรือข้างใดข้างหนึ่งมีโก่งโค้งงอ อันนี้ควรจะพบคุณหมอแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณหมออาจจะมีการส่งพบกายภาพบำบัด อาจจะมีการใส่เครื่องมือ ถ้าใส่ไปแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ใส่เครื่องมือไปแล้ว หก เดือนไม่ดีขึ้น คุณหมอก็อาจจะทำการนัดผ่าตัดขาลูกที่โก่งให้ตรงขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่หมั่นสังเกตขาของลูกนะคะ ว่าในช่วงแรกเกิดเนี่ยจะพบว่ามีอาการขาโก่งได้ แต่ถ้าอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไปแล้ว ถ้าเป็นเรื่องขาโก่งธรรมชาติจะดีขึ้นจะหายไปนะคะ คุณแม่อย่าไปดัดขาลูกนะคะ สังเกตว่าช่วงแรกเกิดขาลูกของเราโก่งๆเนี่ยให้ช่วงก่อนหรือหลังอาบน้ำบางคนเป็นไงคะไปดัดขาลูกห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เพราะกระดูกของเด็กเนี่ยยังอ่อนยังนิ่มดัดไปเผลอๆจะโก่งมากกว่าเดิม หรือบางคนนะคะเกิดกระดูกแตกกระดูกร้าวขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นขาโก่งนะคะ คุณแม่สังเกตให้ดีถ้าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วขายังโก่งอยู่ อันนี้ควรที่จะไปปรึกษาคุณหมอจะดีกว่าค่ะ